หลังจากที่สัตว์ประหลาดยักษ์ซึ่งเป็นมหันตภัยร้ายอย่างก็อดซิลล่าถูกกำจัดลงในปี 1954 ชาวญี่ปุ่นก็คาดหวังว่าพวกเขาจะไม่ต้องเจอกับภัยร้ายจากไคจูตัวนี้อีก เนื่องจากสูตรการสร้างอาวุธออกซิเจนเดสทรอยเออร์ของดร.เซริซาวะได้ถูกทำลายลงไปพร้อมกับผู้สร้างของมันที่ใต้ก้นมหาสมุทรแล้ว แต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้นพวกเขากลับถูกคุกคามโดยอสุรกายจากท้องทะเลตัวใหม่ และนี่จะไม่ใช่แค่ครั้งที่สองแต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเพราะสัตว์ยักษ์ตัวนี้จะเดินทางกลับมาโจมตีญี่ปุ่นอีกนับครั้งไม่ถ้วน เสมือนภัยธรรมชาติที่ไม่สามารถคาดเดาได้ทุกคนต้องทำใจรับมือกับมันโดยไม่อาจหลีกเลี่ยง เพราะว่า มันก็คือ เมื่อโตโฮสตูดิโอตัดสินใจสิ้นสุดการสร้างภาพยนตร์ก็อดซิลล่าลงในปี 1995 ในภาคก็อดซิลล่าปะทะเดสตรอยาปิดฉากลงที่การตายของราชันแห่งสัตว์ประหลาดเพื่อเปิดทางให้ไทรสตาร์ที่อยู่ภายใต้โซนี่พิกเจอร์นำตัวละครของพวกเขาไปสร้างใหม่เป็นหนังเวอร์ชั่นอเมริกัน แต่ทว่าก็อดซิลล่าตัวใหม่สัญชาติอเมริกันกลับไม่ได้เป็นที่ต้อนรับจากเหล่าแฟนๆสักเท่าไหร่ในช่วงเวลานั้นตัวหนังทั้งถูกสาปแช่งและด่าทออย่างรุนแรงจากแฟนหนังก็อดซิลล่ารุ่นเก่าที่ต่างก็เกลียดชังมาจนไม่อยากนับญาติให้อยู่ในวงตระกูลของราชันแห่งมอนสเตอร์เลยทีเดียวเมื่อเห็นดังนั้นแล้วจากที่แผนเดิมของโตโฮคือการหยุดพักสร้างหนังก็อดซิลล่าไปจนกว่าจะถึงปี 2005 แต่เมื่อเห็นกระแสด้านลบอันหนักหน่วงจากก็อดซิลล่าฉบับอเมริกันเรื่องนี้ทำให้พวกเขาต้องกลับมาสร้างหนังก็อดซิลล่าเรื่องใหม่ก่อนกำหนดไปหลายปี หลังจากที่คุณโทโมยุกิ ทานากะโปรดิวเซอร์คนเก่าของโตโฮผู้ปลุกปั้นโปรเจกต์หนังก็อดซิลล่ามาตั้งแต่ยุคโชวะมาจนถึงยุคเฮเซ ได้เสียชีวิตลง คุณโชโงะโทมิยามะจึงกลายมาเป็นผู้รับตำแหน่งสืบทอดเป็นผู้อำนวยการสร้างคนใหม่ให้กับหนังก็อดซิลล่า โชโงะโทมิยามะและทาคาโอะโอกาวาระผู้กำกับจากภาคก็อดซิลล่าปะทะเดสตรอยาต้องช่วยกันคิดหาแนวทางสำหรับก็อดซิลล่าญี่ปุ่นเวอร์ชั่นใหม่ที่จะกลับมาคำรามบนจอเงินได้อย่างสมศักดิ์ศรีพวกเขาได้เข้าประชุมกับชินิจิวากาสะนักสร้างชุดสัตว์ประหลาดผู้มากประสบการณ์ จนในที่สุดพวกเขาก็ได้ชุดยางหน้าตาของก็อดซิลล่ารูปโฉมใหม่ที่เป็นทั้งการปฏิวัติดีไซน์หน้าตาที่ผ่านมาทั้งหมดของก็อดซิลล่าและเป็นหนึ่งในการออกแบบดีไซน์ของก็อดซิลล่าที่โดดเด่นที่สุดตัวหนึ่งของแฟรนไชส์ Godzilla Millennium หรือในชื่อเล่นมิเรโกจิปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Godzilla 2000 Millennium ซึ่งออกฉายในปี 1999 นะครับไม่ใช่ปี 2000 เหมือนอย่างในชื่อเรื่อง Godzilla ตัวนี้เป็นการออกแบบที่ยังคงความดั้งเดิมของตัวละคร Godzilla อยู่ครบแต่ขณะเดียวกันก็มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มจนดูแปลกใหม่สะดุดตา เมื่อพูดถึงดีไซน์ของ Godzilla Millennium สิ่งที่มองข้ามไม่ได้ก็คือครีบหลังที่เปลี่ยนใหม่ ทั้งรูปทรงและเฉดสีนับได้ว่าเป็นการสร้างสรรค์ครีบหลังให้แตกต่างจากก็อดซิลล่ายุคเก่าไปอย่างสิ้นเชิง จากครีบหลังรูปทรงปะการังที่มีสีขาวกลายเป็นครีบยาวแหลมขนาดใหญ่โตพร้อมกับเฉดสีม่วง จากที่แต่เดิมแล้วผิวหนังของก็อดซิลล่าจะเป็นสีดำถ่านมิเรโกจิกลายเป็นชุดของก็อดซิลล่าตัวแรกที่ใช้สีเขียว แต่ถึงอย่างนั้นเฉดสีในหนังจริงก็เป็นสีเขียวเข้มจนดูคล้ายกับสีดำอยู่ดีครับ มิเรโกจิถูกปรับขนาดให้ตัวเล็กลงให้มีส่วนสูงอยู่ที่ 55 เมตรเพราะถ้าหากมันมีขนาดใหญ่โตถึง100 เมตรแบบในยุคเฮเซ ก็อดซิลล่าจะดูห่างไกลกับตัวละครมนุษย์มากเกินไปการปรับขนาดให้ตัวเล็กลงจะช่วยให้มันสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนได้มากกว่าเดิม อีกจุดหนึ่งที่ถูกปรับให้แตกต่างจากยุคเฮเซ ก็คือส่วนหัวซึ่งถูกออกแบบให้มีลักษณะคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานมากขึ้นปากที่ถูกปรับให้ยาวกว่าปกติคล้ายกับดีไซน์ของก็อดซิลล่าในหนังเรื่องคิงคองปะทะก็อดซิลล่าจากปี 1962 มิเรโกจิมีฟันและเขี้ยวขนาดใหญ่เด่นชัดออกมาจากริมฝีปากดวงตาก็ถูกปรับให้โตขึ้นช่วยให้มันสามารถมองเห็นได้รอบทิศ และเกร็ดข้อควรรู้สำคัญสำหรับใครที่ไม่ใช่แฟนหนังก็อดซิลล่าเพื่อจะได้ไม่งงกันนะครับนั่นก็คือหนังในยุคมิเลเนียมจะเป็นการ reboot ใหม่ทุกเรื่องและไม่เกี่ยวข้องกับหนังก็อดซิลล่าเรื่องอื่นๆที่เคยมีมาก่อนหน้านั้นเลย ถ้าพูดได้เห็นภาพง่ายๆก็คือหนังทุกเรื่องในยุคมิเลเนียมจะถูกนับเป็นจักรวาลใหม่ที่ไม่เกี่ยวกับหนังในยุคโชวะแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหนังยุคเฮเซด้วยครับเพราะฉะนั้นก็อดซิลล่าตัวนี้กับตัวอื่นในยุคมิเลเนียมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับจูเนียร์นะครับหนังก็อดซิลล่าจากยุคมิเลเนียมแต่ละภาคล้วนแล้วแต่เป็นจักรวาลแยกเดี่ยวของตัวเองไม่ใช่ภาคต่อกัน แต่จะมีความเชื่อมโยงเพียงแค่หนังเรื่องเดียวนั่นคือก็อดซิลล่าต้นฉบับจากปี 1954 หรือไม่ก็เป็นประวัติศาสตร์ของปี 1954 ที่ถูกเปลี่ยนใหม่เท่านั้นครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าในยุคมิเลเนียม หนังก็อดซิลล่าจะไม่ได้เชื่อมโยงแยกเดี่ยวกันหมดซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าจะมีหนังเรื่อง Godzilla Against Mecha Godzilla ในปี 2002 และ Godzilla Tokyo SOS ในปี 2003 เท่านั้น ที่จะเป็นหนัง Godzilla ในยุคมิเลเนียมที่มีเนื้อเรื่องต่อกัน และอยู่ในโลกเดียวกัน ซึ่งแฟนๆหนัง Godzilla จะเรียกจักรวาลทั้งสองภาคนี้ว่าคิริวซากา ต้นกำเนิดในหนังเวอร์ชั่น Godzilla 2000 Millennium ไม่มีการพูดถึงในเนื้อเรื่องของภาพยนตร์ครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหน หรือเป็นก็อดซิลล่าตัวเดียวกันกับปี 1954 หรือเปล่า มันเพียงแค่ปรากฏตัวขึ้นมาจากท้องทะเล และออกอาละวาดอยู่เป็นระยะ ราวกับเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ อย่างแผ่นดินไหว หรือว่าพายุที่ไม่สามารถคาดเดาได้ เป้าหมายหลักของก็อดซิลล่าตัวนี้ คือการทำลายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ และดูเหมือนว่ามันจะเกลียดสถานที่ที่เป็นแหล่งพลังงานที่สร้างโดยมนุษย์ซะด้วย ถึงแม้ว่าในภาพยนตร์จะเก็บตัวตนความลับของมันเอาไว้ แต่ภายหลังโตโฮก็เผยข้อมูลไว้ในหนังสือเบื้องหลัง Godzilla 2000 Millennium Super Complete Work บอกว่ามันคือ Godzilla ตัวที่ 2 ที่ปรากฏตัวมาโจมตีญี่ปุ่น หลังจากการตายของ Godzilla ตัวแรก ในหนังต้นฉบับปี 1954 ครับ พลังและความสามารถ สิ่งที่ขาดไม่ได้ของ Godzilla ทุกเวอร์ชันก็คือ พลังที่เป็นอาวุธร้ายอย่างลำแสง Atomic Breath แต่ว่าในเวอร์ชันนี้ก็ยังถูกเปลี่ยนใหม่ไม่เหมือนกับเวอร์ชันที่ผ่านมา ที่ล้วนแล้วแต่จะมีสีขาวและสีฟ้า ลำแสงปกติของ Godzilla Millennium กลายเป็นสีส้มสุดร้อนแรง เช่นเดียวกับครีบหลังที่จะเปล่งลำแสงสีส้มแดงเพื่อชาร์จพลัง ก่อนจะพ่นลมหายใจนิวเคลียร์เพื่อทำลายล้างเป้าหมายตรงหน้าให้แหลกเป็นเถ้าธุลี แต่ความสามารถที่เป็นประเด็นสำคัญที่ไม่เคยถูกหยิบยกมาพูดถึงมาก่อนในภาคไหนๆ นั่นคือทำไมก็อดซิลล่าถึงสามารถหายจากบาดแผลได้อย่างรวดเร็ว และถึงจะถูกอาวุธยิงถล่มหนักแค่ไหน มันก็ไม่ตายสักที ความลับได้ถูกเปิดเผย เมื่อยูจิชิโนดะได้เก็บเนื้อเยื่อของก็อดซิลล่าที่ถูกยิงด้วย missile เจาะเกราะแล้วกระจายตามชายหาดนำกลับไปศึกษา เขาค้นพบสสารชนิดหนึ่งที่ช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อและเซลล์ของก็อดซิลล่าให้หายจากแผลฉกรรจ์ได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว ยูจิชิโนดะได้ตั้งชื่อให้กับสสารนี้ว่า Organizer G1 ส่วนสำคัญภายในร่างกายของเจ้าราชาแห่งมอนสเตอร์ ที่ช่วยอธิบายว่าทำไมก็อดซิลล่าถึงมีร่างกายที่แข็งแกร่งเกินสิ่งมีชีวิตทั่วไป และทำให้มันแทบจะมีชีวิตเป็นอมตะ
organaizer g1。organaizer g1。
ในขณะที่เวอร์ชันซับภาษาอังกฤษและพากย์เสียงภาษาอังกฤษ Organizer G1 จะถูกเรียกเป็น Regenerator G1 ซึ่งมีความหมายตรงตัวมากกว่าครับ ในยามราตรีที่มีหมอกลงหนาจัดของเมืองฮอกไกโด ยูจิ ชิโนดะ นักวิทยาศาสตร์ผู้ทำหน้าที่ศึกษาก็อดซิลล่าและเป็นผู้ก่อตั้ง Godzilla Prediction Network องค์กรขนาดเล็กที่คาดเดาการปรากฏตัวของเจ้าสัตว์ประหลาด เขาได้คาดหวังว่าจะได้เจอกับมันอีกครั้ง เพื่อเก็บข้อมูลไว้ศึกษา และในค่ำคืนนี้ก็เป็นอย่างที่เขาคาดการไว้จริงๆ ก็อดซิลล่าปรากฏตัวบนชายฝั่ง และจงใจมุ่งตรงเข้าไปโจมตีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่เป็นแหล่งพลังงานที่สร้างโดยมนุษย์ หลังจากที่ออกอาละวาดอย่างเกรี้ยวกราด มันก็เดินกลับลงไปในทะเล รอคอยจังหวะที่จะกลับมาอีกครั้ง ก่อนที่ในภายหลังก็อดซิลล่าจะถูกพบว่าเคลื่อนที่มุ่งหน้าไปยังโทไค จังหวัดอิบารากิ นั่นทำให้มิซุโอะ คาตากิริ หัวหน้าของหน่วย Crisis Control Intelligence หรือว่า CCI หน่วยงานรัฐบาลที่ทำหน้าที่จัดการกับวิกฤตภัยพิบัติ ได้สั่งปิดโรงงานไฟฟ้า และส่งกองกำลังไปรับมือกับก็อดซิลล่าพร้อมอาวุธใหม่ล่าสุดจากกองกำลัง นั่นคือ missile เจาะเกราะชนิดพิเศษ ที่สร้างมาเพื่อจัดการกับผิวหนังสุดหนาของก็อดซิลล่าโดยเฉพาะ เจ้าอสูรนิวเคลียร์ถูกขัดขวางก่อนจะมุ่งหน้าเข้าไปทำลายโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ด้วยระเบิดใต้น้ำและอาวุธหนักของกองกำลังทหาร แต่การโจมตีทั้งหมดก็ไร้ผล และไม่ได้สร้างความสะทกสะท้านต่อตัวมันเลย นั่นทำให้จรวด missile หัวเหล็กได้ถูกใช้งาน และสามารถทำหน้าที่ของมันได้อย่างดี สร้างบาดแผลให้กับเจ้าไคจู เมื่อถูกระเบิดเจาะเกราะ ระเบิดผิวหนังมันกระจายไปทั่วบริเวณ ก็อดซิลล่าที่ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด เตรียมชาร์จลำแสงพิฆาตเพื่อหวังทำลายกองทัพทหารในเฮียน แต่ทว่าการต่อสู้ระหว่างก็อดซิลล่าและกองกำลังทหารกลับถูกขัดจังหวะโดยก้อนหินลอยได้ขนาดมหึมาที่โผล่มาจากฟากฟ้า ก็อดซิลล่าพ่นลำแสงอะตอมิกใส่ก้อนหินลอยได้ลึกลับ แต่ก็ถูกปืนใหญ่ของมันที่แอบซ่อนอยู่ ยิงสวนกลับเข้าอย่างจัง ส่งก็อดซิลล่ากระเด็นกลับลงไปในทะเล เจ้าอสูรนิวเคลียร์ได้ดำน้ำล่าถอยหายไป พร้อมกับก้อนหินยักษ์ปริศนาที่ลอยออกไปจากพื้นที่การต่อสู้ ยูจิ ชิโนดะเข้าไปสำรวจสนามรบที่เพิ่งเกิดขึ้น จนพบกับเนื้อเยื่อของก็อดซิลล่าที่ถูก missile ระเบิดกระเด็นอยู่ในบริเวณ เขานำกลับไปศึกษา และได้ค้นพบความลับสุดอัศจรรย์ของเจ้าไคจู สสารที่เขาเรียกมันว่า organaizer g1 ช่วยรักษาฟื้นฟูเซลล์ของก็อดซิลล่าได้อย่างรวดเร็ว สิ่งนี้อาจเป็นประโยชน์กับผู้คน เป็นปาฏิหาริย์ในการช่วยพัฒนาวงการแพทย์ในอนาคตก็เป็นได้ ทางด้านของเจ้าก้อนหินลอยได้ เมื่อถูกตรวจสอบก็พบว่าเป็นยาน UFO แต่กลับไม่พบตัวอะไรอยู่ข้างในเลย เนื่องจากพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีรูปร่างเป็นของตนเอง เผ่าพันธุ์ของพวกมันหลอมรวมเป็นชีวมวลหนึ่งเดียวกับยานอวกาศเป็นที่เรียบร้อย พวกเอเลี่ยนต้องการสร้างอาณาจักรของตนเองบนดาวโลก สิ่งที่พวกมันเรียกว่า มิลเลนเนียม หรืออาณาจักรพันปี และสิ่งเดียวที่จะช่วยให้พวกมันมีชีวิตอยู่ยงคงกระพันได้ราวกับเป็นอมตะ ก็คือ organaizer g1 จากใน DNA ของก็อดซิลล่านั่นเอง ก็อดซิลล่าบุกขึ้นฝั่งของโตเกียว แล้วเข้าปะทะกับจานบินในศึกยกที่ 2 เมื่อก็อดซิลล่าพลาดท่า มันก็ถูกเจ้า UFO หาจังหวะดูด organaizer G1 จาก DNA ของมัน จนสามารถมีกายเนื้อเป็นของตนเอง ที่มีชื่อว่าออกา สิ่งมีชีวิตร่างโคลนนิ่งของพวกเอเลี่ยน ที่กลายพันธุ์จากส่วนผสมของ organaizer G1 แต่ด้วยความแข็งแกร่งของร่างต้นแบบทำให้สุดท้ายก็อดซิลล่าก็สามารถเอาชนะออกา และทำลายยานเอเลี่ยนลงได้สำเร็จ แต่หลังจากที่จบศึกกับออก้าได้ไม่นานก็อดซิลล่าก็เริ่มแผลงฤทธิ์ทำลายกรุงโตเกียวอย่างเกรี้ยวกราด มันได้เปลี่ยนสภาพของเมือง ให้กลายเป็นทะเลเพลิงที่ไม่ต่างจากขุมนรก ตอกย้ำว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตสุดแข็งแกร่งหนึ่งเดียวบนดาวโลกที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ เกล็ดข้อมูลเสริม ในช่วงเวลาที่โลกกำลังเปลี่ยนเข้าสู่ศักราชปี 2000 เรื่องราวของโศกนาฏกรรมอันน่าเศร้า และความโหดร้ายที่เคยเกิดขึ้นในสมัยสงครามโลก เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าจากคนรุ่นปู่รุ่นย่าทำให้ยุคสมัยของนิวเคลียร์ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวสำหรับคนรุ่นใหม่อีกต่อไป เนื้อเรื่องของ Godzilla 2000 Millennium จึงถูกปรับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ ซึ่งในช่วงเวลานั้นกำลังเตรียมเปลี่ยนสหัสวรรษจากปี 1999 เข้าสู่ปี 2000 ผู้คนในช่วงนั้นต่างตื่นกลัวกับคำทำนาย ว่าจะเกิดปัญหาคอมพิวเตอร์ Y2K และการก้าวเข้าปีใหม่ของปี 2000 อาจจะเป็นวันสิ้นโลก พวกเขาได้นำความหวาดระแวงของสังคมโลกในเวลานั้น มาตีความใหม่ออกมากลายเป็นการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว หรือชาวมิเลเนียม ที่มีความประสงค์ร้ายอยากจะยึดครองโลกมนุษย์ นี่เป็นครั้งแรกของโตโฮสตูดิโอที่มีการใช้เทคนิค CGI เต็มตัวสร้างฉากก็อดซิลล่าว่ายน้ำอยู่ใต้ทะเล ก่อนหน้านี้พวกเขาก็เคยใช้ CG ในการสร้างก็อดซิลล่ามาแล้วในฉากอวสานของก็อดซิลล่าในหนังเรื่องก็อดซิลล่าปะทะเดสตรอยา ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ฉากสั้นๆ แล้ว CGI ก็ยังดูไม่ค่อยเนียนตาสักเท่าไหร่ แต่พวกเราลองมองกลับมาดูในปัจจุบันสิครับว่าเทคนิค CGI ของญี่ปุ่นเขาพัฒนามาไกลแค่ไหน นับตั้งแต่ยุค 2000
Godzilla.
Yeah. Minus one. Yeah.
สิ่งที่หลายคนมักจะเข้าใจผิดกันมากที่สุด นั่นคือในหนังเรื่องถัดมา อย่าง Godzilla ปะทะเมกากิรัส ที่ออกฉายในปี 2000 หลายคนมักเข้าใจว่ามันเป็นเนื้อเรื่องภาคต่อของ Godzilla Millennium ซึ่งความจริงแล้ว ทั้งสองภาคนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยครับ แต่ว่าเป็นจักรวาลแยกเดี่ยวของตัวเอง แบบที่ผมเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้าในคลิป เพราะว่าในหนัง Godzilla ปะทะเมกากิรัส จะเป็นโลกอีกใบที่ตีความใหม่ สมมุติว่าก็อดซิลล่าในปี 1954 ไม่ได้ถูกกำจัดด้วยอาวุธ Oxygen Destroyer และเป็นตัวเดิมมาตลอด ตั้งแต่ครั้งแรกที่มันปรากฏตัวในปี 1954 มาจนถึงเนื้อเรื่องปัจจุบันในหนัง แต่ที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นจักรวาลเดียวกัน เป็นเพราะว่าพวกเขาใช้ดีไซน์ของหน้าตาก็อดซิลล่าจากมิเรโกจิเหมือนเดิม เมื่อหนัง Godzilla 2000 Millennium ออกฉายในประเทศญี่ปุ่น วันที่ 11 ธันวาคม ปี 1999 ก็ได้รับคำวิจารณ์แบบปะปนกันไป มีทั้งคำชมและคำด่าพอๆกัน แต่เพราะเป็นการกลับมาของก็อดซิลล่าญี่ปุ่นครับ หลังจากที่หลายคนเพิ่งได้ดูก็อดซิลล่าของไทรสตาร์ไปเมื่อปีก่อน หนังก็ยังพอได้รับการยอมรับจากกลุ่มแฟนคลับในเวลานั้น แต่ถึงอย่างนั้นเอง ตัวหนังกลับทำรายได้ไม่ได้มากอย่างที่โตโฮคาดหวังเอาไว้ ด้วยจำนวน 1.65 พันล้านเยน และมียอดคนดู 2 ล้านคน
ゴジラ！
ในฉากที่คาตากิริตะโกนชื่อก็อดซิลล่าก่อนที่เขาจะตาย ถูกแฟนหนังก็อดซิลล่านำมาใช้เป็นมีมล้อเลียนในโลกอินเทอร์เน็ตเยอะมาก ด้วยคำถามที่ว่าทำไมคาตากิริถึงไม่หนีตอนที่ก็อดซิลล่าเดินไปหา แต่ถึงจะมีมยังไงคุณฮิโรชิอาเบะที่แสดงเป็นคาตากิริในหนัง Godzilla 2000 Millennium ก็เป็นนักแสดงญี่ปุ่นสายรางวัลที่เก่งมากนะครับ ผมอยากจะแนะนำผลงานของเขาในหนังดราม่าเรื่อง After the Storm ครีบหลังที่มีรูปทรงแหลมขนาดใหญ่สีชมพูของ Godzilla Evolve ในหนัง Godzilla Kong The New Empire ก็ชวนให้แฟนๆ นึกถึงดีไซน์ครีบหลังสีม่วง ที่มีรูปทรงแหลมขนาดใหญ่ของ Godzilla Millennium และนี่ก็คือเรื่องราวของ Godzilla Millennium ใน Kaiju Story ตอนต่อไป เตรียมตัวพบกับออก้า อสูรไคจูต่างดาว ที่กำเนิดขึ้นจาก Organizer G1 ห่างหายจากการทำคลิป Kaiju Story มานาน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบด้วยนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็สามารถสนับสนุนช่อง Kaiju Kingdom ได้ง่ายๆครับ ด้วยการกดปุ่มไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้อีกครับ วันนี้ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ